กลายเป็นประเด็นร้อนระอุสุดๆค่ะตอนนี้สำหรับกรณีของดีเจมดดำคชาภาได้ออกมาแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนส่งกำลังใจให้นายกแพทองธารชินวัตรหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องคดีสวร้องทอดถอนแพทองธารชินวัตรปมคลิปเสียงสนทนาฮุนเซนและมีมติ 7-2 สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยแจ้งให้ผู้ร้องและผู้ถูกร้องทราบโดยทางด้านมดดำนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าขอส่งความรักทั้งหมดที่มีขอส่งกำลังใจและพลังใจทั้งหลายที่มีขอส่งไปให้อิงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขออยู่ข้างๆน้องอิงเสมอนะคะและรักแบบนี้ตลอดไปท่ามกลางชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ดุเดือดทั้งส่งกำลังใจให้อาทิเราต้องแยกแยะให้ออกระหว่างงานของมดดำและเรื่องส่วนตัวของมดดำเขาจะชอบใครก็เรื่องของเขาเลือกตั้งเขาก็มีสิทธิ์แค่1เสียงเหมือนเรานั่นแหละส่วนเรื่องงานก็ยังชอบนางเหมือนเดิมรักพี่มดดำตรงนี้ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขไม่เคยทิ้งชินวัตรถึงจะไม่ชอบอุ๊งอิ๊งไม่ชอบเพื่อไทยแต่นับถือน้ำใจมดดำมากที่กล้ายืนข้างคนสนิทในสถานการณ์แบบนี้เป็นกำลังใจให้คุณอิงค่ะและมีบางกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยเข้ามาคอมเมนต์เดือดกันเลยทีเดียวค่ะให้กำลังใจประชาชนคนสนับสนุนมดดำคนดูมดดำดีไหมคะประชาชนเดือดร้อนประเทศพังเพราะคนไม่มีความรู้ความสามารถแบบอิงมาเป็นนายก2 ปีที่ผ่านมาคนเกินครึ่งประเทศทั้งลำบากทั้งยากไร้จะให้กำลังใจใครเนี่ยมาให้กำลังใจชาวบ้านก่อนก็ดีนะเจชื่อเสียงความนิยมเจคิดว่าลำพังอาศัยกลุ่มเพื่อนฝูงจะได้มีความนิยมจากที่เป็นอยู่หรอครับใครกันแน่ที่ต้องสำเนียกแยกแยะให้ออกนะปกติชอบคุณมดดำจนวันนี้ขอบคุณที่ทำให้เราทราบว่าคุณรักคนขายชาติไม่ได้อะไรกับมดดำนะแต่นางโง่เกินนะนั่งตรงจุดนี้และอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ